วิธีการใช้งานหุ่นยนต์ช่วยสอนเพื่อส่งเสริมความสามารถทางด้านวิทยาการคำนวณสำหรับผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษา ชิโร่ หุ่นยนต์ชิโร่จะช่วยสอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาในการเรียนรู้เกี่ยวกับ coding โดยชิโร่สามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้การขับเคลื่อนผ่านทางมอเตอร์เกียร์ขนาดเล็ก และล้อทั้งสองข้าง อีกทั้งยังมีหลอดไฟ LED และลำโพงในการแสดงผลและส่งเสียง หุ่นยนต์ชิโร่สามารถเขียนโปรแกรมได้ผ่านทางการ์ดคำสั่ง โดยมีการ์ดคำสั่งจำนวน 40 ใบแบ่งได้เป็น 9 รูปแบบดังนี้ แบบที่ 1 การ์ดเริ่มต้นการทำงาน สีเขียวอ่อน เมื่อหุ่นยนต์พบการ์ดนี้จะส่งสัญญาณไฟสีเหลืองและสัญญาณเสียง แล้วรอระยะเวลา 5 วินาทีจากนั้นเดินตรง แบบที่ 2 การ์ดเดินตรง สีฟ้า เมื่อหุ่นยนต์พบการ์ดนี้จะเดินตรงไปข้างหน้าหนึ่งช่อง แบบที่ 3 การ์ดเลี้ยวซ้าย สีเขียวเข้ม เมื่อหุ่นยนต์พบการ์ดนี้จะเลี้ยวซ้าย แบบที่ 4 การ์ดเลี้ยวขวา สีเหลือง เมื่อหุ่นยนต์พบการ์ดนี้จะเลี้ยวขวา แบบที่ 5 6 และ 7 จะเป็นการ์ดแสดงสัญญาณไฟสีเขียวสีน้ำเงิน และสีแดงตามลำดับ เมื่อหุ่นยนต์พบการ์ดนี้ หุ่นยนต์จะส่งสัญญาณไฟตามสีของการ์ด และเดินตรงไปข้างหน้าหนึ่งช่อง แบบที่ 8 การ์ดส่งสัญญาณเสียง สีเทา เมื่อหุ่นยนต์พบการ์ดนี้ หุ่นยนต์จะส่งเสียงร้องและเดินไปข้างหน้าหนึ่งช่อง แบบที่ 9 การ์ดหยุดการทำงาน สีแดงพร้อมสัญลักษณ์หยุด เมื่อหุ่นยนต์พบการ์ดนี้ หุ่นยนต์จะส่งสัญญาณเสียงเพื่อหยุดการทำงานและแสดงไฟสีขาว ในการทำกิจกรรมร่วมกับหุ่นยนต์ชิโร่ นักเรียนต้องเริ่มจากการต่อแผนที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยเริ่มจากการต่อกรอบแผนที่จำนวน 4 ชิ้น จากนั้นให้นักเรียนต่อแผนที่ตามรูปภาพที่ได้รับ เมื่อต่อแผนที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถที่จะวางแผนเส้นทางและเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ชิโร่โดยการวางการ์ดคำสั่งจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย โดยในตัวอย่างจะเป็นการเคลื่อนที่เพื่อหลบก้อนหิน จะเริ่มจากการ์ดเริ่มต้น โดยให้หัวลูกศรในการ์ดเริ่มต้นชี้ไปยังทิศที่ต้องการให้หุ่นยนต์เดินไป ตามด้วยการ์ดเดินตรง จากนั้นจะเป็นการ์ดเลี้ยวขวา ต่อด้วยการ์ดเลี้ยวซ้าย การ์ดเลี้ยวขวา การ์ดเดินตรง การ์ดเลี้ยวซ้าย และจบการเขียนโปรแกรมด้วยการ์ดหยุดการทำงาน เมื่อเรียงการ์ดคำสั่งเสร็จแล้ว ให้ทำการเปิดสวิตช์ที่ด้านล่างของหุ่นยนต์ เมื่อเปิดสวิตช์เรียบร้อย หุ่นยนต์จะส่งเสียงและส่งสัญญาณไฟสีขาวเป็นเวลา 1 วินาที แสดงว่าหุ่นยนต์พร้อมใช้งาน จากนั้นให้นำหุ่นยนต์ไปวางที่การ์ดเริ่มต้น โดยให้ส่วนหน้าของหุ่นยนต์ตรงกับลูกศรในการ์ดเริ่มต้น และปล่อยหุ่นยนต์ให้เดินไปตามทางที่ได้โปรแกรมไว้ ถ้ามีการเขียนโปรแกรมผิดพลาด หุ่นยนต์ไม่สามารถบรรลุภารกิจได้ นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนการ์ดคำสั่งที่ผิด และเริ่มกระบวนการใหม่ได้ ส่วนนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่างแสดงการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียน coding ไปพร้อมกับหุ่นยนต์ชิโร่